แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตสำหรับผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรทองนะคะ สิทธิ์บัตรทองสามารถใส่รากฟันเทียมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เฟซบุ๊ก กวางไตรสุรีไตรสรณกุล โดยได้อัปเดตว่าผู้มีสิทธิ์บัตรทองใส่รากฟันเทียมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ผู้มีสิทธิ์บัตรทองที่ใส่ฟันเทียม หากประสบปัญหาฟันเทียมหลวมไม่แน่น ไม่ยึดติดกับเหงือก สปสช.ชวนรับบริการนะคะ ใส่รากฟันเทียมฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น กับโครงการฟันเทียมรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นอกจากการใส่ฟันเทียมให้กับผู้ที่สูญเสียฟันเกือบทั้งปากแล้วนะคะ ในครั้งนี้ยังเพิ่มเติมบริการใส่รากฟันเทียมให้กับผู้ที่ใส่ฟันเทียมในโครงการ เบื้องต้นจำกัดเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทนะคะ ทุกกลุ่มอายุที่มีปัญหาการใส่ฟันเทียม ฟันเทียมหลวมไม่แน่นไม่กระชับ หรือไม่สามารถใส่ฟันเทียมได้ที่ทันตแพทย์วินิจฉัยแล้วว่าจำเป็นต้องได้รับการใส่รากฟันเทียมนะคะ ทั้งนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลที่ท่านได้รับการใส่ฟันเทียม หรือติดต่อสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะ เชิญชวนผู้มีสิทธิ์บัตรทองใส่รากฟันเทียมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ